ไม่เกี่ยวเลยนะครับ FC แอดบอกเลยงานนี้โอ้โหนะครับ ไม่ก็น่าจะเป็น เขาบอกเขาแต่งตั้งก็คือคนในนั้นของเขาแหละนะครับคนในทีมงานของเขานั่นแหละเขาก็เป็นทนายแทบทุกคนนะในทีมงานของเขา เขาก็จะแต่งตั้งขึ้นมานั่นแหละ แต่ถามว่าสู้ได้ไหมอะไรมันต้องว่าไปตามหลักฐานนะ จะสู้ยังไงอะ หลักฐานทางผู้เสียหายเขาเยอะจะตายนะครับเยอะมาก ใช่ครับเขาโดนหลายคดีมาก FC โดนเยอะมากโดนหลายคดีมากๆ แต่เขาตั้งประมาณ3คดีอยู่มั้ง ประมาณ3คดีไม่แน่เดี๋ยวมันก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาก็ได้ บอกได้เลย ตอนนี้ก็เอาไปแค่นั้นก่อนแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว พูดกันง่ายๆนะ FC แอดว่าเขาคงไม่มีโอกาสได้ประกันตัวนะ แอดพูดได้เลยโอกาสที่จะประกันตัวเนี่ยคงยาก เดี๋ยวก็ไปอยู่กับบอสหลายหลายบรรดาบอสนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์กันข้างในดีกว่าเนาะคุยกับบอสอ่ะ บอสข้างในเนี่ย ที่เรื่องเงินเรื่องเรียกเงินนู่นนี่นั่นเนี่ยเดี๋ยวได้ไปคุยกันข้างในนั่นแหละ นะชัดเจนนะ ใช่ครับผมนะ คือเห็นว่านะนักข่าวเขาบอกว่าเขาตั้งไว้3ข้อหาแล้วก็ ภรรยานี่1ข้อหานะครับตั้งไว้ แต่แอดไม่รู้ว่ามันมีเพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับ ใช่คนดีทั้งนั้น <laughs> คนดีอะไรนะครับคนดีนั่นแหละนะเข้าไปนอนบ้านหลวงหมดแล้วงานนี้นะครับ ได้โดนแน่ๆ ใช่ครับผมไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแหละนะครับ FC บอกได้เลยงานนี้ โดนแน่นอนก็คือพูดง่ายๆเขาก็มีประเด็นมีปัญหากับระดับบอสทั้งนั้นไงถูกไหม มีปัญหากันอยู่นะครับกับบอสน่ะแต่บอสเขาไม่มีโอกาสที่ออกมาสู้ไงแต่คราวนี้เขาได้ไปคุยกันข้างในแน่นอน <laughs> นะ โอกาสน่าจะยาวๆพอๆกันแหละนะอยู่กันยาวๆเนี่ยอยู่กันข้างในเนี่ย คอยปรับทุกข์คอยเคลียร์กันว่าจะเอากันยังไง ใช่ไหม ใช่ครับผม อันนั้นเราก็คาดหวังไว้นะครับ อันนั้นเราก็คาดหวังไว้ ว่าจะเจอตัวจริงนะ วิบากกรรมมันมาเรื่อยๆ FC ใจเย็นๆนะเรื่องนี้นะวิบากกรรมมาเรื่อยๆ ใช่ทำเพื่อประชาชน <laughs> แต่ทำเพื่อประชาชนคือ อย่าไปทำว่าเพื่อประชาชนเขาเรียกว่าทำประชาชนดีกว่านะ ใช้สั้นๆหน่อย ทำประชาชน นะ เห็นใครไปแต่งไป ก็ไปอะไรนะไปเปลี่ยนชื่อเหรอ ไปเปลี่ยนชื่ออะไรเขาอีกนะครับ เวรกรรมมีจริงมันมีจริงอยู่แล้วเวรกรรมมันอยู่ที่การกระทำไง FC อยู่ที่การกระทำเลย นะคุณกระทำยังไงมันก็มีผลตอบแทนเป็นอย่างนั้นเลยคุณจะไปบิดเบี่ยงเบนคุณจะไปบิดเบือนมันก็ไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ครับผม ก็หลายๆคนเคสของเขาที่เขาเคยออกมาตอนหลังที่เขาออกมาพูดเนี่ยเขาสไตล์คล้ายๆกับช่างใหญ่เลย FC นะ สไตล์ก็เหมือนกันกับช่างใหญ่เลย คล้ายๆกันเลย นะ คือได้เงินเขา ก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขา นะไม่ทำอะไรสักอย่างคือเอาเงินเข้ามาก็ ผลงานไม่ได้มีอะไรไม่ได้ทำอะไรก็จะเป็นคล้ายๆของช่างใหญ่เลย เขาก็มาแป๊บๆแป๊บๆก็ ออกไปแล้ว ได้เงินไปแล้วก็ไปแนบเลย นี่แหละ นี่คือวิบากกรรมไง นี่แหละคือวิบากกรรม FC คุณไปทำกับเขาเขาเสียเงินเขาก็ต้องการนะเขาเสียเงินเขาก็ต้องการให้มันมีผลงานให้มันมีความคืบหน้ากับคดีเขาแต่ว่ามันไม่มี มันไม่มี หลายคนก็ออกมาพูดแบบนี้นะ ไม่ต้องรอกฎหมายแล้วกฎแห่งกรรมมาแล้วพร้อมกับกฎหมายนะครับมาเลย มาเลยนะครับ นั่นแหละน่าคิดอันนี้แหละคนนี้แหละ FC คนนี้แหละนะเตรียมไว้เลยนะสไตล์คล้ายๆกันเลย นะสไตล์คล้ายๆกันเลย แล้วก็มีส่วนพัวพันกับเรื่องพวกนี้ตลอด จะโดนไม่โดนคอยดูกันแล้วกัน FC มีแน่นอน มีแน่นอน นะคอยดูต่อไปดีกว่าเราไม่พูดอะไรเยอะหรอกช่วงนี้ แต่เรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า เพราะอะไร เพราะเขาทำเขาเป็นคนทำเขาเอง FC นะเขาเป็นคนทำของเขาเองมีที่ไหนล่ะ ย้อนกลับมาเล่นงาน นะครับ ย้อนกลับมาเล่นงานลูกความตัวเอง FC มันไม่มีหรอก ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้แหละ คอยดูก็แล้วกันวิบากกรรมมาแน่นอน นะ แล้วมาแบบเป็นรูปมาทำด้วยนะ FC แอดบอกเลยมาแบบเป็นรูปมาทำด้วย นะอันนี้มันเด่นชัดมันชัดเจน อาจิบ ถูกต้องครับมันอันตรายต่อสังคมอยู่แล้วไม่ต้องถามเรื่องอันตรายหรือไม่นะอันตรายต่อสังคมอันตรายกับ ประชาชนทั่วไปที่เขามีความเดือดร้อนนะ FC เขามีความเดือดร้อนเขาก็ต้องไปหวังพึ่งให้ไปช่วยแทนที่จะไปช่วยเขากลับไปซ้ำเติมเขาให้เขาได้รับความทุกข์ลำบากมากยิ่งขึ้น FC ก็คิดเอาง่ายๆดูผลงานเขาก็แล้วกันเราไม่ต้องพูดเยอะนะให้ดูที่ผลงานดีกว่า ดูแค่นั้นก็พอแล้ว ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็ทำอะไรได้ล่ะทำยังไงไม่ได้ก็คือเขาเป็นคนทำเองเขาเป็นคนที่ถูกกระทำเองถูกไหมล่ะ เขาก็ต้องคิดว่า อนาคตข้างหน้าเขาจะเป็นไงเขาต้องคิดออกอยู่แล้วเพราะว่าอะไร เขาก็รู้เรื่องกฎหมายดี ถูกไหมล่ะไม่ต้องไปสอนกฎหมายเขาเลยว่าผิดถูกคืออะไร ถูกไหมไม่ต้องไปสอนเขาเลยเขารู้ดีว่าทำแบบนี้มันผิดหรือมันถูก ถูกไหมล่ะแต่เขาก็พยายามจะเลี่ยงไง เลี่ยงบาลีเลี่ยงไปเรื่อยๆว่าเอ้ยผิดก็ ไม่ผิดนู่นนั่นพยายามเลี่ยง ในเมื่อในใจตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่ามันผิด ในใจก็รู้แล้วมันผิด ผิดก็ทำไปเรื่อยๆครับสะสมสะสมสะสมไงสุดท้ายเนี่ย วิบากกรรมมันก็บังตา เอาน้อยไม่ว่าเอามากเลยนะครับเอาอย่างหนักเลย นั่นแหละมันก็คือต้องจบในวิธีนี้จบ แบบนี้เลยนะ จบแบบไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยแล้วทุกอย่างก็จะพรั่งพรูออกมา สิ่งไหนที่ตัวเองทำเอาไว้นานๆเนี่ยเขาก็จะผุดออกมาผุดออกมามันก็ยิ่งชัดเจนอยู่แล้ว <laughs> ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ FC มีแน่นอนเรื่องนี้นะใจเย็นๆ มีแน่นอน เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาทำที่นี่ไว้เยอะ ทำคนที่นี่เอาไว้เยอะ FC นะทำเอาไว้เยอะมาก วิบากกรรมที่เขาทำเอาไว้กับช่างใหญ่นะครับ กับหลายๆคนที่นี่ คนพื้นที่เขาทำไว้เยอะ เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกัน FC มาแน่ เขาตอนนี้เขากำลังโดน วิบากกรรมครอบงำอยู่ วิบากกรรมครอบงำอยู่ก็คือ ทำอะไรก็ได้ที่มันมีความผิดนะครับเขาไม่ได้คิดแล้วว่ามันผิด ผิดทั้งศีลธรรมทั้งคุณธรรมทั้งกฎหมายด้วย เดี๋ยวเขาจะทำสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้เขาสะสม ได้มาเยอะแล้วล่ะ เรื่องการกระทำของเขาก็สะสมมาเรื่อย เรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังเขาจึงมีอีกเยอะที่เขาทำไว้ FC อาจจะไม่รู้นะ มีอีกเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ใจเย็นๆนะครับมันมีมาถึงมันเป็นคิวพูดง่ายว่า วันไหนถึงดิวเขานั่นแหละ <laughs> จะได้รู้ แต่มันก็ใกล้แล้วนะไม่ได้ไกลไม่ได้นานนะ ไม่ได้นานใกล้แล้วล่ะ เป็นไปตามดิวถึงดิวเมื่อไหร่คุณ ก็โดนเรียก โมใหม่นะ <laughs> ไปโมมาใหม่ใช่ไหม ใช่ ก็คิวแหละเดี๋ยวถึงคิวก็มีนะครับ เขาคิดว่า เอาเรื่องที่ความรู้ของเขาเนี่ยเอามาบิดเบือนเอามาทำมาหากินไงดอกอ้อเขาคิดอย่างนั้นนะครับเขาคิดว่าเขารู้แต่เขาก็จะซิกแซกไง เขาก็จะซิกแซกไงเอาตรงนี้แหละ เอาคนที่เขากลัวเรื่องพวกนี้แหละคนที่เขาไม่รู้ไงเอามาหลอกคนที่เขาไม่รู้คนที่รู้ก็มาหลอกไง คนดีก็มีไม่ใช่ไม่มีนะ FC คนดีก็มีเยอะ แต่คนไม่ดีมันก็มี คือป้าจิ๊บคนที่พูดง่ายๆนะคนที่เขาไม่ได้ผิดเนี่ย ใครจะไปยัดเยียดใครจะไปใส่ร้ายเขาก็สู้เขาไม่ได้มีปัญหานี่เขาสู้ ก็ว่ากันไป เขาไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรก็สู้ไปตามกระบวนการสู้ไปเรื่อยๆมันก็เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มายัดให้เอาเรื่องนั้นมายัดเรื่องนี้มายัดให้เขาก็สู้ เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาบอกว่าสู้ เขาก็รอดมาได้เรื่อยๆเห็นไหมล่ะ ความชั่วทำอะไรทำอันตรายเขาไม่ได้อะบอกตรงนะความชั่วเขาทำอันตรายเขาไม่ได้เพราะว่า ก็เขาไม่ผิดมันจะไปทำอะไรเขาได้ นะไอ้คนที่ดิ้นไอ้คนที่ผิดเนี่ยมันก็ดิ้นสิ มันรู้ตัวว่ามันผิดมันก็ดิ้นอุตลุดนะ FC โวยวายดิ้นนู่นนี่นั่นหาว่าถูกกลั่นแกล้งมั่งหาว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรมนู่นนี่นั่นมีคนอะไรนะ ข่มขู่นู่นนี่นั่นโอ้ว่าไปทั่วแหละ คนสังเกตอยู่แหละคนที่เขากระทำความผิดเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่า เขาพยายามจะดิ้นเฮือกสุดท้ายของเขา เห็นไหมก็เหมือน อย่างที่ทนายดังนั่นแหละ เขาก็ออกมาดิ้นเห็นไหมออกมาเมื่อวานเองมั้ง <laughs> ออกมาโต้แย้งออกมาว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาไม่ได้หนีไม่อะไรนะเขายังออกมานู่นนี่นั่นเขาก็สร้างภาพไปอย่างนั้นใน FC เพื่อให้เห็นว่าเขาไม่ได้คิดจะไปไหน แต่ว่าตอนที่จับได้เขาก็ไปไกลเหมือนกันนะ <laughs> ไปไกลเหมือนกันนะ จะไปสระแก้วหรือเปล่านะครับไปทางนั้นนะ ไปฉะเชิงเทราก็ออกนู่นแหละ ออกสระแก้วออกไป จะไปนู่นอ่ะปาจีนไปนู่นอ่ะ FC ไปไกลเลยล่ะ ใช่ครับผม รอดูต่อไปแล้วมันมาแน่นอน FC นะ ขอให้เขาทำแบบนี้เรื่อยๆเถอะนะขอให้เขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเถอะ โดนแน่นอนสวัสดีโอ๊ตเชียงใหม่นะครับ100 ช่องแล้วคุ้มมากใช่ไหม ถูกต้อง คุณมะลิสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลยถูกไหมคุณหามาได้โดยที่คุณไม่มีไม่สุจริตเนี่ย สุดท้ายมันก็จะย้อนกลับคืนสู่ ความเป็นจริงกลับสู่สภาพเดิม